โอเค สวัสดีแชทด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรม Kahoot กันแล้ว จะมามากมาน้อย ก็ไม่เกี่ยง พูดถึงกติกากันก่อน กติกาของวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะมีกันทั้งหมด 4 รอบ รอบละ 15 ข้อ รอบที่1ถึง3ของรางวัลคือ บัตรโอมาคาเสะ สำหรับ ที่ 1 ของแต่ละรอบ เพราะว่าโอมาคาเสะเนี่ยมีอยู่ 4 รางวัล ดังนั้นเนี่ย ที่ 1 ของแต่ละรอบก็เลยได้เป็นบัตรกำนัลโอมาคาเสะมูลค่า 3,000 บาท ร้านชื่อ โอตารุมาสะซูชิอยู่ที่ไอคอนสยาม เป็นร้านที่คุณไปลอง search ใน YouTube ได้บูมทลิตเคยไปรีวิว แต่ว่าบูมทลิตเขาไปกินคอร์ส 6,000 เราได้เป็นคอร์ส 3,000 นะ ส่วนอีก 5 รางวัลคือหมอนหน้า LF ที่แจกในงาน Invade Pub Stomp 5 รางวัล ดังนั้นเนี่ย ในอันดับ 1 แต่ละรอบจะได้โอมาคาเสะอันดับ 2 แต่ละรอบจะได้หมอนนี้ และในรอบสุดท้ายรอบที่ 4 จะได้หมอนอันดับ 2 อันดับ 3 นะ โอเค ถึงเวลาละ ชุดสุดท้ายนี้ อันดับที่ 3 จะได้รางวัลด้วย ก็คือได้หมอนด้วย ไป ชุดสุดท้าย คำถามข้อแรก ถามคุณว่า ฮีโร่ที่ผมชอบรองลงมาจาก Necrophos คือ ซุส มิราน่า เทรียน หรือไซเลนเซอร์ คำตอบคือซูส ผมชอบซุสมากกว่า ถึงขนาดเมียคาน่า ข้อเมื่อกี้เหมือนจะมีคนรู้ใจ แต่ก็รู้ใจไม่สุดอยู่ ใช่เนี่ยแชทคุณโชคันจุ ในทุนประจำช่องบอกว่าจำได้ว่า LF บอกชอบตัวเวทเนี่ย เรียกว่าลูกบ้านที่แท้จริง รู้ลึกรู้จริง True or false ผมเคยไปเที่ยวไต้หวันไหม ง่ายมากข้อนี้ โอ้เที่ย 50-50 จริงว่ะ 40-40 คำตอบที่ต้องเคยไปครับ ถ้าเคยเห็นในหน้าแฟนเพจจะรู้ตอนไปแบบโพสต์เล่าอยู่ ครึ่งๆเลยอันนี้ คำถามข้อที่ 3 เป็น puzzle ถามคุณว่า จัดเรียงตำแหน่งที่ผมชอบเล่นที่สุดในตอนนี้ พูดใน stream อันนี้คูณ2ด้วยนะอันนี้เคยพูดใน stream อยู่นะเว้ย ตอบคำถามจัดเรียงอันล่าสุดเนี่ย ยังไม่มีใครตอบถูกเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าใคร จะเป็นคนที่ตอบถูก ในการจัดเรียงตรงนี้ พูดใน stream บ่อยมากคำตอบคือ โอ้โห ดูสิ มีคนตอบถูกต้อง34คน สุดยอดไหม เขารู้เนี่ยกูใส่ support 4กับ5ไว้ให้แล้วเว้ยไม่ต้องคิดมากอยู่ในอันเดียวกันเว้ยแล้วผมก็เล่น offlane รองลงมาใช่ไหมแล้วผมบอกผมอะไม่ชอบเลยเว้ยยังไงก็ตามกูไม่เล่น mid เว้ย อะไรวะ Drop the Beat ตัวจริงไหมเนี่ย คำถามข้อที่4คูณ2ถามว่าวงไอดอลที่ผมติดตามเป็นหลัก รู้จริงคุณก็ตอบถูก แบ็คพิงแน่ๆเลยแบ็คพิงแบ็คพิง เพลงดังทั่วบ้านทั่วเมือง Why not easy คนที่ตามมานานก็คือรู้อยู่แล้วนะตามมานานรู้อยู่แล้ว คุณโดนรูปหลอกอ่ะ พี่วินมาว่ะ พี่วินเขาจะมาละ puzzle ครับผมคูณ2ด้วย จัดเรียง tier list เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยในใจ LF มาแล้ว คำถามยากมาแล้ว กูใส่รูปมาให้ด้วยนะมึงเรียงเอา <laughs> ถ้าใครเคยดูไลฟ์เชฟกระทะเหล็กกับผมน่าจะเคยได้ยินผมพูดแล้วว่าใครอยู่ tier ไหน คำตอบนี้คูณ2นะเว้ย เดี๋ยวบอกอธิบายให้คนนี้ เชฟอาเป็นเชฟกระทะเหล็กคนใหม่ๆเลย คนนี้เชฟป้อมอาหารจีนเชฟเอียน อาหารตะวันตกแล้วก็เชฟออฟ มันน่าจะต้องมีคนถูกสักคนหนึ่งผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า คนคนนั้น ดูไลฟ์อยู่ แชทบอกเรือแตกครับกัปตัน แย่จัง จะมีไหมสักคน ที่จะตอบถูก ขอหนึ่งคนพอละ เอ้ย10คนเลยเว้ย10คนเลยนะเว้ยที่ตอบถูกอ่ะ มันดวงป่าวะเนี่ยอันนี้คือเรียงแบบ 25% แล้วมันได้ป่ะ นั่นแหละครับ combo breaker ผมมาเพื่อฆ่า ผมมาเพื่อฆ่า ส่วนข้อนี้ true or false easy แต่เดี๋ยวก่อนนะผมเริ่มสงสัยแล้ว คำตอบเนี่ย ผมใส่ถูกป่าวะ เดี๋ยวปรากฏว่าตอบ ถูกกันแล้วเดี๋ยวมันขึ้นเป็นผิดอีก กูเริ่มแบบกังวลใจแล้วเฮ้ยใช่ป่าวะ คุณก็รู้ LF เป็นคนที่ชอบทำอะไรสลับกัน อ๋อโอเคโอเคอันนี้ไม่สลับอันนี้ เป๊ะอันนี้เป๊ะ เนี่ยไอ้พวกที่แบบ LF ไม่กินผักแล้วตอบว่า true เนี่ยคือเองจำสลับกูกับมิกาสะแล้วนี่เป็นข้อที่ง่ายมากๆแต่ข้อนี้เป็นข้อที่ทำมาเพื่อดัก คนที่ไปจำผิดๆมา ฉะนั้นเนี่ยต้องตอบ false ครับผมไม่จริงไม่จริง ดูตั้งชื่อยอมแล้ว คำถามข้อที่7ถามว่าจงจัดเรียงลำดับช่อง YouTube ที่ LF ดูบ่อยที่สุด จาก4ช่องนี้จัดเรียงครับ อ๋อพูดถึง tier list เชฟกระทะเหล็กใช่ไหมอันนั้นคือเรียงตามความเก่งเลยเพราะว่าผมเคยบอกแล้วว่าเชฟป้อมเนี่ยอาหารจีนเนี่ยเขาเป็น SS tier สำหรับผมเพราะแพ้น้อยมาก win rate 92% เชฟเอียนก็โหดพอๆกัน ถ้าใครดูช่องผมบ่อยๆผมจะ พูดอยู่บ่อยๆสองช่องเว้ยเป็น2ช่องที่ผมชอบเอาไว้ล้อ ใครเป็นพี่ชายมีน้องสาวบ้างครับ ในแชทนี้ คุณสามารถเช็ค taste ของ คนที่มาจีบน้องสาวคุณได้ว่า เขาดูช่อง YouTube ช่องอะไร ถ้าเขาดูช่อง เราเหล่านี้แปลว่าเขา taste ดี ผ่าน LF test <laughs> เป็นไงคำถามสุดยอดไหมชุดสุดท้าย ตอบถูก1คนที่เหลือตอบผิดหมดเลย อูสปินนายบูมทลิตเช็ค taste คุณได้ตามมาด้วยนายอาร์มแล้วก็ลุงอ้วนกินกับเที่ยว ผมดูความสม่ำเสมอผมเรียงตามนี้เลย มีแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่ตอบถูก หัวคะแนนไม่ขยับเลยเว้ยไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว คำถามข้อที่8คูณ2ถามว่าผมเริ่มพากย์มาตั้งแต่ปีไหน ใช่ต้องนับตั้งแต่ เริ่มดิ ไม่ได้นับช่องตัวเอง เดี๋ยวดูสิคนจะตอบถูกไหมเอ่ย เอ้ยคนจำผิดอ่ะ คือใช่ผมเริ่ม ได้เข้าผับสตอมอะไรเงี้ยตอน tier 5เว้ย แต่เริ่มตั้งแต่ 2014 ผมทำไอ้ 2018 2019 เนี่ยมาไว้ดักคนที่ตามเฉพาะใน YouTube เลย บางคนแบบตามใน YouTube หรือว่ามาตามตอนทำช่องตัวเองเนี่ย จะโดนสองช้อยนี้ดักเว้ย เมกาฟิลอ่ะ หัวหน้าดาบมาว่ะ คำถามข้อที่9ถามว่าที่ที่ผมเคยทำงานด้วย คูณ2ด้วยนะ อันนี้ใครตามมานานจะได้ประโยชน์ไป นี่แหละประโยชน์ของผู้อาวุโสเว้ยมึงเป็น ลูกเรือรุ่นพี่ ลูกเรือรุ่นพี่ตอบแบบสบายๆ ใครบอกกูทำงาน Beyond the Summit วะ คำถามข้อที่10ครับถามว่า คูณ2เลยนะหมวกคัดสรรในเว็บ Wizarding World เลือกให้ผมอยู่บ้านไหนในเรื่อง Harry Potter เลือกตามสีเลย อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเคย โพสต์ใน Twitter เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเคยโพสต์ใน Twitter เว้ย ใจผมอยากอยู่บ้านหนึ่งแต่ว่ากูสุ่มกี่ครั้ง กูเทสกี่ครั้งกูก็ได้บ้านนี้ แต่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วกูเป็น Hufflepuff ไงล่ะ บ้านผมเนี่ยเป็น Hufflepuff bloodline เว้ย น้องชาย test น้องสาว test Hufflepuff หมด บ้านนี้ มี11คนที่ตอบถูกติดต่อกัน3ข้อ หลังจากนี้จะมีข้อไหนมาปราบอีกหรือเปล่า <laughs> อันนี้เคยพูดใน stream เหมือนกัน เหตุผลเดียวที่ผมอยากจะไปเที่ยวอเมริกาคือ ดิสนีย์แลนด์ ไป TI หรือไปเที่ยวเท็กซัสหรือไปเที่ยวนิวยอร์ก จริงๆดาบเนี่ยเป็นคนที่รู้เยอะนะเพราะดาบดูหลายๆไลฟ์อะ เฮ้ยคนรู้เยอะนี่ว่านี่คือดู stream มาดิใช่ผมชอบพูดบ่อยๆดิสนีย์แลนด์ครับ TI เนี่ยไม่ต้องไปก็ได้แต่ว่าอเมริกาเนี่ยมีอย่างเดียวเลยที่อยากไปคือดิสนีย์แลนด์ Nevermore is back ก็คือกำลัง comeback สินะ เกมออนไลน์แรกที่ผมเริ่มเล่น โยกัง ปังย่า Ragnarok Online หรือ Maple Story เดี๋ยวมาดูกัน เอ้ย แล็กมันมาก่อนโยกังนะ แล็กมันมาก่อนโยกังนะเว้ย มีคนตอบถูกแค่13คนเอง ไปตอบโยกังกันใหญ่ ผมจำได้ว่าโยกังกับปังย่ามาหลังแล็ก หัวหน้าดาบไม่ลงเลย puzzle อีกแล้วครับผมข้อที่13คูณ2ถามว่า เรียงลำดับสายอาชีพใน Ragnarok ที่ผมชอบ เปิด หนังสือ guidebook มันก็ไม่รู้อยู่ดี เดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีคนรู้ใจกี่คน แต่มันจะมีอาชีพหนึ่งที่ผมพูดบ่อยๆว่า MMORPG ผมชอบ อาชีพประมาณนี้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้ ถ้ามีเกมไหนๆผมจะเล่นตลอดเลย ต่อให้เป็นแฟนผมก็ ไม่ได้หมายความว่าจะตอบถูกเสมอไป คำตอบที่ถูกต้องคือ <laughs> ไม่มีคนตอบถูกเลยว่ะ ใช่แล้วผมชอบ Alchemist นะครับผมชอบ สายนี้แหละทุกๆเกม นะอันกูไม่ชอบกูเบื่อ แล้ว Crusader กูก็ชอบในความ unique ของอาชีพมันดีส่วน Priest มันก็ดาดๆเหมือนกับไป Hunter นั่นแหละนะ ก็เลยจัดแบบนี้เห็นไหมแฟนผมก็ตอบไม่ถูกเกือบถูกแล้วอันดับ1อันดับ4ถูกต้องอันดับตรงกลางไม่ถูก เป็นไงยากมาชุดสุดท้าย Combo Breaker มีคนแตกแล้วเรียบร้อยตอบถูกมาติดต่อกันหลายข้อโดนข้อนี้เบรกหมดเลย เบรกทั้งกระดานอะ ชื่อทีมภาคทีมแรกของผม เดี๋ยวมาดูกัน ถ้ากูไม่ใส่ คำตอบผิดนะ คนรู้จริงน้อยมากครับผม TDC เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหลังจากสิ่งที่เรียกว่า Developer Studio ดังนั้นคุณจะต้องรู้จริงมากๆ ตั้งแต่ผม เริ่มภาคแบบกูไลฟ์เองยังไม่ได้เลย เพราะอินเทอร์เน็ตประเทศไทยตอนนั้นยังไม่อำนวยนะครับ 5 คนเท่านั้นที่รู้สิ่งนี้ จากทั้งเรือ ได้คะแนนไปครับ คำถามข้อสุดท้าย ถามว่าผม stream ที่แรกที่ My Life YouTube Facebook Twitch ใช่แล้วคุณต้องรู้จริง คำตอบที่ถูกต้องคือ <laughs> เฮ้ย ตอบตามแชทหรือเปล่าเนี่ยMy Life เว้ย เว็บไซต์ stream ของ คนไทย เป็นสถานที่ที่แรกครับผม สมัยนั้น ยังไม่มีระบบ Subscribe Donate อะไรทั้งสิ้น Donate กันเองผ่านโอนบัญชีธนาคาร นั่นคือจุดเริ่มต้น นะก่อนจะเข้ามาสู่ยุคของ YouTube หรือ Twitch รอบสุดท้ายนี้ผู้ที่ได้รางวัล โอ้โห ตามชื่อเลยว่ะไซเฟอร์อยากได้หมอน ไซเฟอร์และ มิว และ หัวหน้าดาบ อันนี้ต้องออกเงินแล้วมั้งกูต้องออกเงินให้หัวหน้าดาบมันมาแล้ว แต่มันตอบ ได้ในชุดสุดท้ายอ่ะมันต้องแบบ ใช่ให้เงินค่ารถด้วย ให้เงินค่ารถมากิน เรียบร้อยครับผมขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ที่ได้รางวัลในทุกๆรอบนะ เป็นไงบ้างกับ Kahoot ครั้งแรกของหลังเขาเรานะครับจริงๆแล้วผมยังคิดคำถามได้อีกมากมายมหาศาลเลย ก็หลังจากนี้เพราะว่ากู Subscribe บริการ Kahoot ไปแล้วแบบรายปีนะครับหลังจากนี้ก็เราคงจะมีแบบนี้ในทุกๆเดือนแน่นอน แต่จะแจกมากแจกน้อยอยู่ที่สปอนเซอร์ที่มีช่วยเหลือเรา ในช่วงนั้น ขอบคุณทุกคนมากที่แวะมาร่วมกิจกรรม ครั้งนี้กับเรานะครับทำให้อย่างน้อยก็คือผมได้รู้ว่ากูไม่เสียเงินฟรีนะครับถ้าผมจ่ายเงิน สมัคร Kahoot ให้คนเล่นได้เกิน40คนไปไม่มีคนมาเล่นเลยคนดูก็ไม่มีโอ้อันนี้เศร้า นะครับหมดใจ ไม่อยากทำต่อนะแสดงว่าอันนี้ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับครั้งแรก ครั้งถัดไปก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันอันนี้คือมันมีของให้แจกไงครั้งถัดไปนี่ไม่รู้แล้วมีอะไรให้แจกอีกบ้าง นะ